พริกมีใบที่หงิกงอเกิดจากเชื้อราใบจุดใบด่างใบเหลือง ไม่เจริญเติบโต ไม่แตกยอดใบ ใช้สูตรนี้ฉีดพ่นสม่ำเสมอทุกๆเจ็ดวันค่ะ ไม้ดอกไม่ผล ไม่ติดดอกไม่ออกผล ต้นไม่เจริญเติบโต ไม่ออกดอกดอกแคระแกนแกรนมาใช้วิธีนี้นะคะบำรุงทางป้องกันกำจัดศัตรูพืช โรคต่างๆที่เกิดจากเชื้อรา แก้พืชใบเหลืองโรครากเน่าโคนเน่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ก็จะมีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่เก็บไว้อย่าทิ้งค่ะ มีประโยชน์ต่อการบำรุงต้นไม้มากๆเลยค่ะทุกคน ก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ เราควรที่จะล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งก่อนสักแดดสองแดดนะคะฆ่าเชื้อโรคด้วย แล้วก็เวลาเราจะนำมาตำหรือว่าบดเนี่ย มันจะง่ายนะคะ มันจะกรอบนั่นเองค่ะ ในเปลือกไข่เขาจะมีธาตุสารอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดีต่อการกระตุ้นระบบราก เร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลนะคะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต กระตุ้นระบบรากทำให้รากนะคะ แตกดีมีการแตกกระจายดีมาก มีรากเยอะต้นเขาก็จะแข็งแรงโตไว ต่อไปค่ะถ่านนะคะ ถ่านก็จะมีฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม ช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงนะคะ ป้องกันกำจัดโรคเชื้อราค่ะ ใครปลูกต้นไม้แกรกแกนแกรนไม่เจริญเติบโตนะคะ ใช้ถ่านนะคะ เป็นตัวช่วยได้นะคะ ทุกคน เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย เปลือกไข่เหมือนกันค่ะ ถ่านนะคะ นอกจากบำรุงแล้วยังช่วยป้องกันศัตรูพืช แล้วก็โรคทางพืชด้วยนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องนำถ่านนะคะ ไปบดหรือว่าไปตามให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือละเอียดได้ก็ยิ่งดีค่ะ ไม่จำเป็นใช้ใส่ถุงเลยนะคะ ถุงพลาสติก แล้วก็หาไม้หาค้อนนะคะ ทุบได้เลยทุบถ่านให้เป็นก้อนเล็กๆนะคะ ได้แล้วก็เทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ นำเปลือกไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตากแห้งเรียบร้อยกรอบแล้วนะคะ ทุกคนใส่ครกค่ะ แม่จิ๋มใช้ครกนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเครื่องบดก็บดได้นะคะ ตำให้ละเอียดค่ะตำหรือบดเปลือกไข่ละเอียดแล้วเรียบร้อย ก็หาภาชนะนะคะ มาเก็บไว้ค่ะ มีฝาปิดที่มิดชิดนะคะ เผื่อเราใช้ไม่หมด เราก็สามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปและอีกนานเลยค่ะทุกคน วิธีผสมนะคะ เราใช้เปลือกไข่ที่เราตำหรือว่าบดนะคะ ประมาณห้าช้อนค่ะ ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เท่านี้เราก็ได้ปุ๋ยเปลือกไข่บำรุงต้นไม้ชั้นดีเลยค่ะ ผสมเรียบร้อยแล้ว หาภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เก็บไว้นะคะ เราจะได้ใช้ได้นานๆค่ะ วิธีการใช้นะคะ เรานำถ่านที่เราตำหรือว่าบดนะคะ ลงในภาชนะหนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยปุ๋ยเปลือกไข่ที่เราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็นำไปโรยรอบๆโคนต้น ต้นไม้ไม่ว่าจะในกระถางหรือว่าลงดินนะคะ ที่เราต้องการบำรุงนะคะ เร่งการเจริญเติบโต ใครปลูกต้นไม้แคระแกนแกรนไม่เขียวงามนะคะ ใช้สูตรนี้โรยได้เลยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าไม่ออกดอกไม่ผลไม่ติดผลไม่เจริญเติบโตแคระแกนแกรนค่ะ ลองใช้วิธีนี้นะคะบำรุงได้เลย ดอกผลก็จะดกเต็มต้นดอกใหญ่สีสวยแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใครปลูกต้นไม้แล้วไม่ออกดอกหรือว่าไม้ผลไม่ติดดอกไม่ออกผลนะคะ ต้นไม่แข็งแรงลองนำปุ๋ยสูตรนี้ไปบำรุงได้เลยค่ะ ปุ๋ยเซียนนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปี เห็นไหมคะ แตกยอดใบนะคะ แตกหน่อออกมาเพียบเลยค่ะเพราะว่ารากเขาแข็งแรงนะคะ แตกดีกระจายดีด้วยสูตรปุ๋ยที่เราบำรุงนะคะ เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ทำสม่ำเสมอค่ะ เราก็จะได้ต้นใหม่นะคะ ได้ต้นไม้ที่สวยงามแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไม่เกิดโรคที่เกิดจากเชื้อราด้วยนะคะ โรครากเน่าโคนเน่านั่นเอง เราก็โรยรอบๆแบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นปุ๋ยอีกหนึ่งสูตรที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ที่สามารถทำใช้ได้เองนะคะ จากวัสดุเหลือใช้โดยจากเปลือกไข่นะคะ หรือว่าถ่านนะคะ ทุกคนมีประโยชน์มากๆทำให้ต้นเขาแข็งแรงแบบนี้นะคะแล้วก็แตกออกมาดีๆค่ะทุกคน แล้วก็ไม่เกิดโรคเชื้อราไม่ว่าจะทางดินหรือว่าทางใบด้วยนะคะ ลองนำไปทำใช้กันดูค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาปลูกพริกใบหยิกใบงอใบจุดใบด่างเกิดจากเชื้อรา มะนาวใบหยิกที่เขาเรียกว่าโรคแคนเกอร์นะคะ แอนแทรคโนสต่างๆนะคะทุกคนนี้มาใช้วิธีนี้ค่ะ สูตรง่าย ฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ ใครปลูกต้นไม้แล้วมีปัญหานะคะ พืชใบเหลืองเกิดจากเชื้อรานะคะ ไม่แตกยอดใบนะ คุณผู้ชมเตรียมน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ปูนแดงกินหมากนะคะเขาจะมีส่วนผสมของขมิ้นนะคะ แล้วก็ปูนขาวค่ะ ช่วยฟื้นฟูต้นไม้นะคะ ให้แตกยอดใบเร็วนะ ต้นโทรมๆนี้เราใช้ได้เลย ใช้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก็ประมาณสักหัวแม่มืออย่างนี้นะคะ กับน้ำหนึ่งลิตรค่ะละลายเลย ละลายปูนแดงกับน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ วางไว้เลยจ้า รอให้ตกตะกอนนะคะ หนึ่งวันหรือว่าหนึ่งคืนค่ะ หรือถ้าใครแบบรีบนะคะ ก็หมักไว้สักประมาณสี่ชั่วโมงก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ เขาก็จะเป็นน้ำใสๆเหมือนกัน แต่ว่าประสิทธิภาพก็จะไม่ดีเท่ากับหนึ่งวันค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ เราก็กรองเฉพาะน้ำใสๆนะคะ ไปใช้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันเลย วิธีการใช้นะคะ ก็ใช้ใส่กระบอกฉีดนะคะ น้ำน้ำค่ะ สามส่วน น้ำปูนใสนะคะ หนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ถ้าอาการดีขึ้นนะ ไม่เหลืองไม่หยิกไม่งอแล้ว หรือว่าแตกยอดใบดีแล้วนะคะ ก็ใช้ห่างออกไปนะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ ปลูกพริกที่บ้านไม่ได้กินซักทีเลยค่ะแม่จิ๋มนะคะ โดยเฉพาะใบนะคะจะหยิกหยิกงองอมะนาวเหมือนกันใบกูดกูดหยิกหยิกนะคะ นั่นคือเกิดจากเชื้อรานั่นเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราป้องกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลยคือน้ำปูนใสนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมแล้วเรียบร้อยนะ คุณผู้ชมก็ฉีดพ่นทางใบเลย ฉีดช่วงไหนดีคะ ฉีดช่วงเย็นเย็นค่ำค่ำหรือไม่ก็ช่วงเช้าค่ะ อากาศชื้นๆนะคะ จะดีมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงเช้า แดดอ่อนๆนะคะ ปากใบเขาจะเปิดรับสารอาหารได้ได้ดีได้เร็วค่ะ เขาก็จะนำปุ๋ยหรือว่ายาที่เราพ่นไปนี่แหละนะคะ ไปใช้ได้อย่างดีแล้วก็อย่างรวดเร็วเห็นผลไวค่ะ
มะนาวลูกใหญ่ดกเต็มต้น ผิวสวย น้ำเยอะ มีสูตรง่ายๆ ขอแนะนำวันนี้นะคะ ทำให้ติดดอก ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วง เพิ่มผลผลิต มะนาวดกเต็มต้นค่ะ
ใครปลูกไม้ดอกไม้ผลแล้วไม่ออกดอกไม่ติดผลนะ มาทำวิธีนี้กันเลย เตรียมกระเทียมนะคะ ประมาณกีบใหญ่ๆโตๆหรือว่าประมาณหนึ่งหัวนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยยาพาราหนึ่งเม็ดค่ะ ในกระเทียมนะเขาจะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียมนะ มีกำมะถันค่ะ ทั้งบำรุงแล้วก็ป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ ยาพารานะคะก็จะช่วยกระตุ้นระบบราก การแตกยอดใบ ฟื้นฟูต้นไม้โทรมๆให้กลับมาเขียวงามค่ะทุกคน ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเตรียมน้ำใส่ภาชนะหนึ่งแก้วโตๆเลยคือห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ หรือว่าขวดน้ำขวดเล็กเลยค่ะทุกคนเทลงไปเลย หลังจากนั้นก็นำกระเทียมกับยาพาราที่เราตำไว้นั้นลงไปเลยจ้า แช่ไว้ สามสิบ นาที ช่วงรอแล้วก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะเลยค่ะ หนึ่งลิตรค่ะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วก็มากรองน้ำกระเทียมน้ำยาพาราลงไปเลย ใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นทั้งใบบำรุงต้นไม้เลยค่ะทุกคน ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ฉีดพ่นทางใบเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้า อากาศชื้นๆค่ะ จะดีมากจะได้ผลดีค่ะทุกคน สูตรนี้เด็ดคุ้มมากเลยนะคะ นอกจากจะช่วยบำรุงทำให้ต้นแข็งแรง ยังช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะทำให้ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วงเราก็ได้ผลผลิตค่ะ ป้องกันกำจัดศัตรูพืช มดหนอนเพลี้ยแมลง ปลอดสารพิษ เราใช้แล้วปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็สิ่งแวดล้อม คุ้มมากค่ะสูตรนี้ทั้งบำรุงด้วยกำจัดศัตรูพืช กำจัดโรคพืช ลองนำวิธีนี้สูตรนี้ไปทำใช้บำรุงต้นไม้ที่บ้านกันนะคะ